ครับคือจริงๆแล้วณณวันนี้เนี่ยนะครับผมคิดว่าพลังขับเคลื่อนที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แล้วก็คนก็ชื่นชมมากที่สุดคือคำว่า soft power นะครับ soft power เนี่ยสามารถสร้างสรรค์สิ่งดีงามให้เกิดขึ้นกับประเทศไทย กับแวดวงธุรกิจ และก็โอกาสในการที่จะประกอบอาชีพหรือหารายได้ได้มากมายนะครับ เราเชื่อว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่ทำให้คนเข้าใจเรามากที่สุด และก็สนใจประเทศเรามากที่สุดก็คือ การทำเรื่องของวัฒนธรรม ส่งออกวัฒนธรรม ไม่ว่าจะเป็นอาหาร ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว และที่สำคัญที่สุดก็คือการถ่ายทอดผ่านภาพยนตร์ที่มีเนื้อหาดีๆ มีการกำกับดีๆ มีการลำดับภาพดีๆเนี่ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญนะครับ แน่นอนว่าเราจะสังเกตเห็นปรากฏการณ์ของเกาหลีใต้ของอินเดียที่เข้ามาคืบรุกและเข้ามาใกล้เคียงกับสหรัฐอเมริกาจากฮอลลีวูดเนี่ยนะครับ เราเห็นบอลิวูดนะครับคังคุไบตลอดจนซีรีส์เกาหลีต่างๆ และก็เคป๊อปเนี่ยเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ที่ทำให้ทั้งโลกสนใจประเทศเหล่านั้น และทำให้เศรษฐกิจของประเทศเขาดีนะครับ ประเทศไทยก็เหมือนกันครับ การใช้เศรษฐกิจสร้างสรรค์ Creative Economy และ Soft Power ผ่านการแสดงออกผ่านทางภาพยนตร์นะครับทางด้านนิเทศศาสตร์เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ แล้วนี้โชคดีเหลือเกินครับที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยโดยคณะนิเทศศาสตร์ เรามุ่งมั่นจะทำสิ่งนี้และได้มืออาชีพจริง ๆ ที่มีประสบการณ์ที่สำเร็จยิ่งใหญ่ที่นำชื่อเสียงประเทศไทยเนี่ยนะครับให้รู้จักกับคนทั้งโลกได้อย่างชัดเจนมากๆ กับอาจารย์ทั้ง สาม ท่านนะครับอาจารย์ปรัชญาปิ่นแก้ว อาจารย์บัณฑิตทองดี และอาจารย์ดรวีรินทร์ทิรานาทบ่อจรัสนี่คือพลังที่เราจะสร้างสรรค์ซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทย เข้าสู่สายตาคนทั้งโลกร่วมกันครับ ถือว่านี่คือสิ่งที่เราเปิดดิจิทัลฟิล์มนะครับโครงการดิจิทัลฟิล์มและเราก็ประกาศว่าเราจะทำหนังสั้นครับเพื่อจะจะโลโทษทีครับหนังยาวนะครับในปีหน้าเพื่อจะจะลงสิ่งดีๆกับสังคมไทย โดยคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ภายใต้การกำกับดูแลของอาจารย์ทั้ง สาม ท่านและทีมงาน และนอกจากนั้นเนี่ยเราเปิดศูนย์นะครับพัฒนาการสื่อสารนะครับ ทางธุรกิจเพื่อความยั่งยืน เพื่อจะทำให้ซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยถูกกลั่นกรองออกมาเป็นแนวทางในการที่จะปฏิบัตินะครับฝึกปรือ และก็สร้างสรรค์ศักยภาพให้กับบุคลากรในแวดวงธุรกิจ ในแวดวงสื่อสารมวลชน และในบุคคลทั่วไปครับ ไม่ว่าจะเป็นการกำหนดเรื่องลำดับเรื่องการแสดงออก การเป็นผู้ประกาศพิธีกร หรือการเป็นคนที่แสดงออกในสื่อต่างๆ นั่นคือสิ่งที่เป็นโครงการของมหาลัยหอการค้าไทยครับ
วันนี้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะคะสำหรับน้องๆนักศึกษาที่จะเข้ามาเรียนในรั้วมหาวิทยาลัยที่คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย สิ่งใหม่ที่น้องจะได้คือมากกว่าที่น้องเคยเคยเห็นมาอยู่แล้ว เพราะว่านิเทศศาสตร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเน้นเรื่องของวิชาการทฤษฎี แล้วก็ลงสู่ภาคปฏิบัตินะคะก็ซึ่งมีบ้างทั้งศาสตร์และศิลป์แต่วันนี้พอมีศูนย์นี้เกิดขึ้น มันจะเป็นการเพิ่มทักษะที่อาจจะขาดหายไป เติมช่องว่างนั้นให้เต็ม นั่นหมายความว่าสิ่งที่ดีอยู่แล้วจะดียิ่งยิ่งขึ้นไป ชัดเจนที่สุดนี่คือความหมายของศูนย์ค่ะ
ก็อย่างที่ที่บอกไปบนเวทีครับคือคือมีความหนักใจแต่ความหนักใจนั้นมันทำมันข้อดีคือทำให้เราทำการบ้าน นะครับทำให้เราทำการบ้านเราต้องมีการเขาเรียกว่าไปไปฝึกฝนตัวเองแล้วก็ไปรื้อฟื้นอะไรต่างๆ ที่เพื่อจะเอาทำงานหนักๆเพื่อที่เอาความรู้หรือว่าเอาเอาสิ่งที่เรามีเนี่ยมาสอนเด็กๆนะก็ก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆที่ทำให้ทำให้หนักใจนะฮะถ้าถ้าผมไม่หนักใจชิวๆเนี่ยน้องอาจจะไม่ได้อะไรจากผมเลย <laughs> เพราะว่าผมอาจจะง่ายๆทำอะไรง่ายๆแต่พอเราหนักใจปุ๊บเราจะมีการเกรงแล้วเราจะฝึกเราจะหาความรู้เยอะๆแล้วก็จะมีการทำการบ้านมากๆครับผมว่าผมว่ามีประโยชน์กับน้องๆมากครับคือเดี๋ยวว่าเด็กไทยเด็กทั้งโลกเก่งผมว่าเด็กเก่งพอๆกันหมดแล้วเพราะด้วยความที่เทคโนโลยีการสื่อสารมันมันถึงกันทั้งโลกนะฮะเพราะฉะนั้นเด็กไทยเราก็คือไม่ไม่แพ้เด็กเด็กทั่วโลกอยู่แล้วนะครับผมผมมั่นใจว่าเด็กญี่ปุ่นเด็กเกาหลีเด็กอเมริกาเด็กไทยก็ไม่แพ้เพียงแต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องของโอกาสแล้วก็เรื่องของของอะไรหลายอย่างบริบทแวดล้อมต่างๆที่ทำให้เราอาจจะอาจจะเขาเรียกว่าเราอาจจะเดินตามเขานิดหน่อยบ้างแต่ว่าถ้าเกิดเรามีการส่งเสริมสนับสนุนแล้วก็ให้ความรู้แล้วก็ให้คำแนะนำดีๆผมว่าเด็กไทยสู้ได้ทั้งโลกครับ
ก็เป็นมันเป็นสิ่งที่ผมชอบอยู่แล้วฮะว่างจากการทำหนังผมก็ศึกษาหาความรู้รวบไม่ใช่หาความรู้รวบรวมองค์ความรู้เพื่อที่จะถ่ายทอดให้เด็กเด็กรุ่นใหม่ที่รักภาพยนตร์อยู่แล้วครับ แล้วก็ยอมรับว่าเทคโนโลยีปัจจุบันที่ทำให้เด็กรุ่นใหม่มีการ เพิ่มศักยภาพตัวเองได้ได้ได้ดีได้ดีขึ้นได้เร็วขึ้น เพราะฉะนั้นเราเลยต้องการ วิธีการคิดอย่างไรที่ทำให้เราพัฒนาความคิดได้โตทันประสบการณ์ของของประชาชน โดยเฉพาะโดยเฉพาะประชาชนโลกครับ คือถ้าเกิดเราอยากจะให้ประเทศไทยเราพัฒนาขึ้นทางด้านภาพยนตร์นะฮะหรือว่าอุตสาหกรรมบันเทิงนะฮะเราต้องร่วมมือกันทุกภาคส่วนครับ ภาคการศึกษาเนี่ยเขาถนัดในการ ให้ความรู้เด็กให้องค์ความรู้เด็กอยู่แล้วจากด้านเราพวกผมก็เป็นในเรื่องของ ภาคเอกชนที่เคยลงสนามจริงเพราะว่าการเชื่อมต่อตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเด็กรุ่นนี้นะฮะเขาได้เรียนรู้ด้วยตัวเองอยู่แล้วแต่เมื่อใดที่มาเรียนกับ ที่ผ่านการร่วมร่วมมือของเราแล้วจะพัฒนาได้เร็วกว่า แล้วผมเชื่อว่าประเทศไทยกำลังต้องการการพัฒนาของเด็กกลุ่มนี้ที่ ที่เร็วกว่านี้ครับ
ครับเอ่อ จริงๆศูนย์ศูนย์ศูนย์เนี้ยครับเราต้องการผู้เชี่ยวชาญมาประจำศูนย์นะครับแล้วก็เราเชื่อว่าจริงๆนักศึกษาเราเนี่ยเขามีหัวคิดในการผลิตภาพยนตร์นะครับแต่เราต้องการเอ่อจริงๆเนี่ยเวลาเด็กจะเรียนหนังสือเนี่ยนะครับที่เก่งได้เนี่ยเขาต้องมีครูที่ดีถูกไหมครับในนี้ในในฐานะที่เป็นมหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับเราจำเป็นต้องต้องมีครูที่ที่อยู่ประจำศูนย์เลยแล้วก็ช่วยผลักดันที่สำคัญเนี่ยเราหวังว่าลูกศิษย์เราเนี่ยผลิตภาพยนตร์ออกมาแล้วเนี่ยจะต้องต่อยอดในเชิงพาณิชย์คือหลายๆมหาวิทยาลัยเนี่ยก็สอนให้นักศึกษาเนี่ยผลิตภาพยนตร์ได้แต่ของเราเนี่ยเนื่องจากว่าเราเป็นนิเทศหัวการค้านะครับเพราะฉะนั้นนักศึกษาเราก็ต้องภาพยนตร์เนี่ยก็ต้องขายได้ด้วยครับขอบพระคุณ
ครับก็ถ้าสมมุติว่ารักภาพยนตร์นะครับแล้วก็อยากที่จะทำงานทางด้านศิลปะแล้วก็เรียนรู้กับมืออาชีพจริงๆที่มีความตั้งใจในการที่จะสืบสานนะครับวัฒนธรรมการสร้างภาพยนตร์ที่ดีงามกับสังคมเนี่ยเราอยากจะขอให้คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเป็นทางเลือกนะครับ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยถูกจัดตั้งโดยหอการค้าไทยก็คือกลุ่มธุรกิจที่ต้องการสร้างสรรค์สิ่งดีๆกับประเทศดังนั้นตามที่อาจารย์ทั้งสามท่านมาเนี่ยท่านทราบดีว่าเรามีประสบการณ์ทางด้านธุรกิจก็คือนิเทศหัวการค้าทั้งสามท่านมีประเด็นทางธุรกิจที่ท่านประสบความสำเร็จในเชิงธุรกิจในการทำธุรกิจบันเทิงมาแล้วแต่ท่านมีความโดดเด่นทางด้านการปฏิบัติมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยมีความโดดเด่นทางด้านทฤษฎีทางนิเทศศาสตร์และทฤษฎีทางด้านการค้าขายการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนเพราะฉะนั้นภายใต้คณะนิเทศศาสตร์และศูนย์นะครับศูนย์
พัฒนา
การพัฒนาการสื่อสารทางธุรกิจเพื่อความยั่งยืน ศูนย์นี้และคณาจารย์ของเราทั้งคณาจารย์มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยและคณาจารย์ทีมผู้กำกับตัวจริงเสียงจริงเล่นเองจริงๆถ่ายทอดเองจริงๆจับกล้องจริงทุกอย่างประสบการณ์จริงนั้นจะสร้างสรรค์สิ่งดีให้กับน้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่จะนำพาประเทศไทยเข้าไปสู่ชื่อเสียงระดับโลกและให้วงการภาพยนตร์ไทยกลับกลายเป็นไทยลีวูดนะครับเข้าไปใกล้เคียงกับฮอลลีวูดและบอลลีวูดและเราจะมีความภูมิใจร่วมกันกับคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยและทีมงานของเราครับขอต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวเด็กหัวการค้านิเทศหัวการค้ามาที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยได้เลยครับจะเจอกับของจริงประสบการณ์จริงครับ
แล้วก็ต้องรอดูภาพยนตร์ด้วยใช่ไหม
อ๋อใช่ครับและสิ่งสำคัญมากๆปีนี้มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยประกาศสร้างภาพยนตร์นะครับโดยที่จะเป็นการสร้างสรรค์โดยคณะนักศึกษาของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยทั้งหมดภายใต้การกำกับดูแลของคณาจารย์ของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยในโครงการนี้นะครับเตรียมรอชมนะครับภาพยนตร์ของเราใช้ในโรงภาพยนตร์นะครับในปีหน้าครับซึ่งแน่นอนว่าเราจะจัดทำสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นในสายตาของคนทุกคนคนไทยในประเทศครับ
รอชม รอชมในภาพยนตร์